ไม่ได้ยิง
อ้าวกัปตัน
ยิงเขาเห็น
กัปตันนอนตายอยู่ที่นี่เอง
เขาเห็นอยู่
ยิงนักหนูกันนี่
User disconnected from your channel.
ยิงหงดีกว่า
ส่งไปปั๊มมันก็ได้ไอตัวนั้นเราไม่ต้องไปไอ้นี่แล้วพี่ตัวนั้นมันวักยิงเพื่อน ปล่อยมันไป
ระวังหลังแม่
พี่โก้แป๊บนึง
อาเยกิฟอน
กัปตัน
คนใจร้ายคนใจร้าย
กัปตันกัปตันโอ้โหกัปตันสุดยอดว่ะ ต้องไปเล็งที่ดาบเพื่อกระดาน
<laughs> ตั้มช่วยด้วยตั้ม
ช่วยเอาพี่ได้พี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้วเอาตายก่อนนี่เสียใจด้วยนะ
โอ้โห
เยกิฟอนเซ็งยิบหาย
กับไรเด้งไม่มีดิกัปตัน
เออ
ใช่
มันยิงอยู่แล้วยิงเขาแล้ว
ขายก็กัน7,000 เนาะ
ตาย ตายจริงๆด้วย
เอามาดิเพิ่มตังค์2,000
เฮ้ยกันทีมนู้นกันพาไปด้วยพาวิ่งธงอ่ะ
<laughs>
ตายแล้ว
ไม่เอาเราไม่ค่อยได้เล่นด้วย ค่อยได้ลงไอ้นี่
เราฆ่ามัน บักแน่เลย
โอ้
มันยิงใครวะ
เนี่ยตีไม่โดนเลยเซ็ง
มันยิงดาบ
ยิงกระสุนน้อยโดนด้วย
โดนอย่างนั้นแหละมันยิงเรายิงมันไม่โดนตีไม่โดน
จบไปเลยก็ได้พี่งั้น พี่เอาธงไปจบเลย
น่ะ ได้กับตันได้
นี่ยังไงกัปตันมีบิงไงล่ะอย่างเงี้ยล่ะ
จะไปไหนจะไปไหนใส่กระโปรงวิ่งไงใส่กระโปรงวิ่งจะไปไหน
ก่อนหนีก่อน
เออกัปตันมีบิงเอาตาย
เออ
มา
ตั้มช่วยด้วยตั้มช่วย
กัปตัน
นี่
ด้วยตั้ม
มาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่อยู่ด้วยก่อน
<laughs>
โอ้โหพี่เสียใจด้วย
ความช่วยด้วย
พี่พาผมโดนตีนด้วยปะเนี่ย
จากคนละฝั่งเลยนะ
ไปแล้วผมไปแล้ว
กิฟฟอนแม่
พี่ตั้ง
เอา
งไม่มีนะ
ระวัง
กิฟฟอนยิงอีกแล้วมันอยู่ไหนวะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยกิฟฟอนเนี่ย โอ้โหยิงจากไหนวะเนี่ย
ข้างๆพี่อะตอนเนี้ยแต่พี่ไม่เห็นมันหรอก พี่เอามาตาพี่เอามาตาอยู่ใกล้พี่พี่มาตาผมบอกพี่เอาโดนใบโดนใบโดนเอ้ยโดนแล้วมาโดนสูนฟันอยู่ พี่ตามมากระทืบพี่ตามกระทืบตามกระทืบตามกระทืบเออ
ไอ้สัส
เอาธงไปจบเลยก็ได้ธงอะ
เอาดักแม่งเลยแม่งวิ่ง
วิ่งอยู่แล้วพี่บักอยู่แล้วตัวเนี้ย เอาธงไปเลยธงไปเลย
หยิบไม่ได้ พี่แมนเอาไปจบมั่ง
ทืบยังพี่ทืบยัง
ตีไม่โดน
ทืบพี่ทืบ
คืบดีรออะไรอ่ะ
ทืบใครอะพี่
เออ กัปตันตีทีละร้อย
ทืบกัปตันเหรอ
เนี่ยยันลั่นทุ่งอะไรเนี่ย
ทืบพี่แมนเหรอ จบแล้ว
เอาโดนยิงแล้ว
ยิงจากไหนวะเนี่ย กิฟฟอน
หลังแท่งอ่ะ
อ้าวพี่
วิ่ง
จบแล้ว
ตั้มยิงเขาเหรอ
ไม่ อะไรเด้งทันเด้งทัน
วิ่งวิ่ง
เด้งทันหมดมันหมด
ก็ได้นะ
skill แล้ว จบเลยวะ
จบเลย
เลย
อ้าว
กัปตันจะเอาตังค์
พี่ตั้มหนี
ยิงยิงเยอะ
พี่ป้อนมาแล้ว
ไปเจียเบี้ยวตังอีก
พี่ป้อนมา เฮ้ยพี่แมน
หนีดิ หนีหนี
เดี๋ยวช่วยพี่แมนก่อน เอ้ยจริงๆไม่น่าช่วยนะ
เอ้ยมาดึงธงออกมาดึงธงออกมาดึงธงออกไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่า
กิฟฟอนหนึ่งธงฆ่ามันฆ่ามัน
เออไปฆ่า
ฆ่าใครอะฆ่า
มันติดดึงไม่ติดเลยอ่ะ
ได้อยู่แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วเดี๋ยววิ่งตามไปพักหนึ่งก็ได้แล้วเพราะว่าตัวมันจะลดความเร็วลง
ได้ปะ ตรงดักข้างหน้า
มันวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
มาพี่ตั้มมา เฮ้ยพี่ฆ่าหนูก่อน
ได้ยังตามข่าวได้ยัง
พี่แมนรัดเขานะ นิสัยไม่
ไอ้น็อตฆ่าได้ป่ะน็อต
ดีเลย นี่ขนาดยังถือธงอยู่นะโคตรเกรียนเลยอ่ะ
ฟอนมันไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
นี่ไงวนไปฐานแล้ววนไปเจอแล้ว
มันใส่อีป้ามันใส่รองเท้าวิ่ง
ไปวนอีกฝั่งดิมันต้องวนไปสี่เหลี่ยมอยู่แล้ววนอีกฝั่งสวนกลับมา
จริงเลย
พี่แมนน่ะโดนแล้วน่ะ
เลย อ่ะนะโดนแล้วโดนแล้วนะโดนแล้วนะเอาดิเอาดิเอาดิ
ไปดึงมัน
เอาต่อดิเอาต่อดิเออนะโดนแล้วโดนแล้วโดนกระทืบแล้วโดนกระทืบแล้วเออเฮ้ย
ถึงแล้ว
เรียบร้อยแค่นั้นเองอ้าว
อ้าว
ตันเก็บอีก
พี่โก้
กัปตัน
ก็จะดึงไปใจนะ
เรา
กัปตันเก็บอีก
นี่เลย
ตรงอยู่ที่ใครเนี่ย
กัปตันนี่กัปตันเก็บ
กัปตัน
ตรงฝั่งผมอ่ะ พี่แมนเหรอ
พี่แมนถือ
อยู่ที่พี่กัปตันเก็บดูสิ
ไอ้นี่มันจะเล่นผมว่ะ เออแค่นั้นแหละ
ได้กี่เหรียญวะเนี่ย
เหรียญเดียวของพี่เราอ่ะ แต่เด็กตีมเราแม่งได้เหรียญ